ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กว่าจะมาเจอกันต้องใช้เวลาถึง สิบห้า ปี ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่อังกฤษครั้งแรกของเจอร์มี่ฟริมปงไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่ เขาย้ายมาอย่างที่นี่ตอนอายุ หก ขวบ พักอยู่ในบ้านสวัสดิการของรัฐกับพี่น้องอีก หก คน และเบนิช คุณแม่ที่เพิ่งแยกทางกับเจฟฟี่คุณพ่อ แถวย่านมอสตันทางตะวันออกเฉียงเหนือเมืองแมนเชสเตอร์ โดยเจเรมี่เป็นลูกคนที่ ห้า จากทั้งหมด เจ็ด คน ความห่างไกลจากอัมสเตอร์ดัมที่ตัวเองเติบโตขึ้นมา เขาต้องคอยยืมรองเท้าสตั๊ดและติดรถคนอื่นเพื่อไปเล่นกับเคลตัน สโมสรท้องถิ่น ซึ่งการเตะฟุตบอลเจเรมี่ได้รับแรงบันดาลใจจากพี่ชายของตัวเองที่คอยผลักดันมาตลอด แม้ตอนนั้นลิเวอร์พูลเคยให้ความสนใจอยากเรียกเจเรมี่ฟริมปงไปทดสอบฝีเท้า แต่ด้วยปัญหาเรื่องการเดินทางทำให้เรื่องนั้นไม่เกิดขึ้น และเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ตัวฟริมปงไปร่วมทีม ซึ่งแมวมองของพวกเขาไปค้นพบตั้งแต่ตอน เก้า ขวบ สมัยที่เล่นตำแหน่งกองหน้าจอมทำสกอร์ และเมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า ปีในที่สุดฟริมปงก็ย้ายมาที่อังกฤษอีกครั้ง หลังลิเวอร์พูลตัดสินใจจ่ายค่าฉีกสัญญา สามสิบห้า ล้านยูโร ที่ผ่านมาฟริมปงมีเป้าหมายที่จะกลับมาเล่นที่นี่มาตลอด ครั้งนี้เขากลับมาในฐานะนักเตะระดับท็อป มีดีกรีแชมป์ลีกจาก สอง ประเทศ สกอตแลนด์ เยอรมนี ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ คำถามคือทำไมฟริมปงถึงเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในทวีปยุโรป แล้วลิเวอร์พูลจะได้อะไรจากตัวเขาคนนี้ จุดเริ่มต้นของฟริมปงก็เหมือนเด็กที่คลั่งไคล้ฟุตบอลทั่วไป ทุกเช้าวันเสาร์เขาลงเล่นให้กับทีมเคลตัน และไปเล่นกับเคลตันวิลล่าตอนช่วงบ่าย เขาทำประตูได้ต่อเนื่องกับทั้งสองทีม และแสดงให้เห็นถึงความเร็วปานสายฟ้าได้อย่างน่าทึ่ง เขาลากผ่านผู้เล่นเหมือนพวกนั้นไม่มีตัวตนเลยโค้ชพอล ซาเนตดอนเคยเล่าให้ The Athletic ฟังในปี สองพันยี่สิบ โดยเสริมว่าเรื่องตลกในหมู่ผู้ปกครองและคนดูตอนนั้นก็คือ เขาหนักเร็วเกินร่างกายของตัวเอง จนบางครั้งล้มลงกับพื้นเพราะเสียการทรงตัว ผมคิดว่าเขายิงได้ ห้าสิบ ประตูในฤดูกาลที่สองกับเรา แต่เขาน่าจะยิงได้ หนึ่งร้อย ถ้าไม่ล้มบ่อยขนาดนั้น ซาเนตดอนกล่าว แต่มันชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามีพรสวรรค์ที่จะก้าวไปไกลกว่านี้แน่นอน ตอนที่ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเรื่องระยะทางมันทำให้เขาไม่ได้ไปอยู่ลิเวอร์พูล โบตันวันเดอเรอร์ หรือกระทั่งแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ขณะที่คุณแม่ของเขาต้องทำงานในฐานะแม่บ้านทำความสะอาดสองที่เธอเองยอมขึ้นรถเมล์ถึงสามต่อ เพื่อให้มั่นใจว่าลูกชายคนนี้จะไปถึงศูนย์ฝึกแมนซิตี้ได้ตรงเวลา ช่วงแรกๆมีข้อสงสัยว่าฟริมปงจะไปถึงระดับสูงสุดของอาชีพนักฟุตบอลได้หรือไม่ ถึงแม้จะเล่นเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวาที่ไม่ค่อยได้ใช้ร่างกายหนักในการปะทะแต่หลายคนตั้งคำถามว่าเขาตัวเล็กเกินไป กระทั่งผลงานที่ฉายออกมากลับทำให้ฟริมปงไม่อาจถูกมองข้ามได้ จนถูกตั้งฉายาจากนักเตะซีเนียร์บางคนของเรือใบสีฟ้าว่าสปีดี้กอนซาเลส ตัวการ์ตูนหนูที่วิ่งเร็ว ช่วงเวลานั้นเอรอน พี่ชายอีกคนหนึ่งมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก เขาคอยช่วยพาน้องชายไปสนามหรือทำกิจกรรมต่างๆ แทนที่คุณพ่อกับคุณแม่ซึ่งติดภารกิจทำงาน ฟริมปงก้าวหน้าอย่างรวดเร็วบนระบบเยาวชนของซิตี้คว้าแชมป์รุ่น ยู สิบแปด และมีชื่อติดทีมศึก เอฟ เอ ยูธคัพนัดชิงชนะเลิศปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบเก้า เขายอดเยี่ยมมากและน่าจะเป็นนักเตะที่เร็วที่สุดที่ผมเคยโค้ชมา เขาเล่นได้หลายตำแหน่งและถ้าเกิดเขาอยู่ผิดตำแหน่ง ความเร็วก็ช่วยให้เขากลับมาคุมพื้นที่ได้ทัน และเวลาเติมเกมบุกขึ้นหน้าก็อันตรายสุดๆ พอฮัชลีย์ที่เคยเป็นโค้ชชุด ยู ยี่สิบสาม แมนซิตี้เล่าให้ฟัง ปลายปี สองพันสิบแปด สมาคมฟุตบอลเนเธอร์แลนด์ส่งมาเทน สเตเคเลนเบิร์ก อดีตนายด่านชื่อดัง มาดูฟอร์มของนักเตะดัตช์ที่อยู่ในทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ของแมนซิตี้ เขาตั้งใจเดินทางมาดูฟอร์มสองดาวรุ่งอย่างลอตนี่คองโกโล และจาไวโรดิวโรซุน ทว่าเจสันวิลคอกผอ.อาคาเดมี่ซิตี้ในเวลานั้นได้แนะว่าฟริมปงก็มีสิทธิ์เล่นให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เช่นกัน และควรได้รับพิจารณาเหมือนสองแข้งดังกล่าว ตอนนั้นระบบ database ของทีมแมวมองยังไม่สมบูรณ์ เราเลยไม่รู้ว่าเขามีทั้งพาสปอร์ตกาหน้าและเนเธอร์แลนด์ สเตเคเลนเบิร์กกล่าว แต่ทันทีที่เห็นเขาผมก็รู้สึกสนใจในตัวเขาเลย ผมชอบบุคลิกและพลังของเขา เขาเป็นเด็กที่เป็นมิตรและเปิดใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่โค้ชชอบมาก เขาเร็วมาก แม้ตอนแรกจะยังไม่ค่อยนิ่งนัก แต่ก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่ควรมีไว้ในทีม แม้ฟริมปงจะมีพรสวรรค์ชัดเจน แต่ในตำแหน่งแบ็คขวาเขายังต้องตามหลังนักเตะอย่างลุซาเรลเกียทุยดาและทิโมธีโฟซูเมนซาตามลำดับทีมชาติเนเธอร์แลนด์รุ่น ยู สิบเก้า ขณะเดียวกันในรุ่นอายุเดียวกันนั้นตำแหน่งปีกขวาที่ฟริมปงอาจเบียดไปเล่นได้ก็มีโมฮัมเหม็ดตีฮัตราเรนจับจองอยู่แล้วทำให้โอกาสของเขาถูกจำกัดลงไปอีกนอกจากนี้อีกหนึ่งอุปสรรคคือเขาพูดภาษาดัตช์ไม่ได้เลย โค้ชต้องใช้เวลาเพิ่มในการอธิบายแท็กติกและต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมช่วยแปลคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษให้ นักเตะหลายคนเริ่มเล่นกับทีมชาติมาตั้งแต่อายุน้อย แม้เราจะมีทีมที่ดีแต่ถ้าคุณอยู่รอดได้ ก็ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดี สเตเคเลนเบิร์กเสริม แต่เจเรมี่ไม่เคยถูกกลืนหายไปในกลุ่มเลย เขาไม่ใช่คนขี้อาย และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้ง่ายมาก ศรัทธาในคริสตศาสนาของฟริมปงช่วยทำให้เขาสามารถสร้างสายสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมที่มีความเชื่อคล้ายกันได้อย่างรวดเร็ว ช่วงเวลาที่ยากลำบากตอนวัยเด็กโบสถ์เป็นที่พึ่งสำคัญสำหรับเขาและครอบครัว มันคือที่หลบภัยจากปัญหาในชีวิตประจำวัน และแม้ว่าเวลาผ่านจะเต็มไปด้วยความสำเร็จ แต่เขาไม่เคยลืมช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นเลย แม้จะรู้สึกว่าโชคดีที่รับโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของ Academy Manchester City ฟริมปงเองก็ยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลายรายที่ไม่เคยได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่เลย แม้แต่นาทีเดียว โดยใกล้เคียงที่สุดที่เขาได้สัมผัสฟุตบอลอาชีพคือการลงเล่นไม่กี่นัดในรายการ อี เอฟ แอล Trophy กับทีม City ยู ยี่สิบเอ็ด เส้นทางฟุตบอลอาชีพของเขาจริงๆเริ่มต้นที่สกอตแลนด์ โดยเซลติกได้รับรู้ถึงโอกาสในการคว้าตัวเมื่อนิกแฮมมอนด์ที่ปรึกษาด้านการสรรหานักเตะ แล้วต่อมารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลที่ดูแลการย้ายทีมทั้งหมด เขาได้พูดคุยกับแอนดี้ทอนอดีตกองหลังวิมเบิลดัน นิวคาสเซิลและคริสตัลพาเลซซึ่งในขณะนั้นเป็นแมวมองของเซลติกและเป็นผู้สนับสนุนดีลนี้อย่างจริงจัง เซลติกเคยเจอกับแมนซิตี้ในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นและนิวเลนนอนผู้จัดการทีมเซลติกตอนนั้นเห็นฟริมปงแล้วก็ประทับใจทันที ผมจำได้ว่าเลนนอนเดินมาหาผมและถามถึงเจซ่าชื่อเล่นของฟริมปงเขาเล่นได้ดีตามสไตล์ของเขาและเหมือนกับนักเตะอีกหลายคนที่เคยได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาบ้างการย้ายไปเซลติกในตอนนั้นถือว่าเหมาะสมมากและช่วยให้เขาก้าวกระโดดจริงๆพอฮัสลีย์กล่าว เดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า ฟริมปงเซ็นสัญญาระยะเวลา สี่ ปีกับเซลติก เจ้าหน้าที่สโมสรยังคงจำได้ดีถึงสายตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นของเขา ขณะที่เงยหน้ามองสนามของทีมด้วยความตื้นตันและดีใจ กลยุทธ์ของเซลติกในการเซ็นสัญญากับนักเตะเยาวชนจากอะคาเดมี่ชื่อดังในอังกฤษถือเป็นความเสี่ยง แต่ฟริมปงกลายเป็นตัวอย่างความสำเร็จที่โดดเด่นที่สุด เขาถูกคาดหวังให้เป็นเพียงตัวเสริมในฤดูกาลแรก ทว่ากลับกลายเป็นกำลังหลักช่วยให้เซลติกคว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศได้สำเร็จ ในระยะเวลา สิบแปด เดือนเขาทำ แปด แอสซิสต์และยิงได้ สาม ประตู จริงอยู่ว่ามันไม่ได้หวือหวา แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือลักษณะนิสัยและผลงานในสนามซ้อมที่ทำให้เขาได้รับความเคารพจากบรรดานักเตะอาวุโส โดยเฉพาะกัปตันทีมอย่างสกอตต์บราวน์ ฟริมปงแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความเร็วและสปีดในจังหวะวิ่งกลับมาป้องกันจะเป็นจุดแข็งสำคัญในการเป็นแบ็คขวาสารพัดประโยชน์ เขาเรียนรู้ที่จะเล่นเกมรุกอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการลดความพยายามเล่นที่ไม่จำเป็น และตั้งใจฟังคำแนะนำเพื่อพัฒนาตัวเอง แม้บางคนที่เซลติกจะมองว่าเขายังเด็กและขาดความเป็นผู้ใหญ่อยู่บ้าง แต่ความจริงใจและความเป็นมิตรทำให้เขาได้รับความชื่นชอบจากผู้คนรอบตัว และเขาก็ไม่มีปัญหาใดๆในการปรับตัวเข้ากับกลุ่มใหม่ กลางฤดูกาลที่สองของเขามันก็ชัดเจนแล้วว่าฟริมปงไม่น่าจะขยายสัญญาอยู่ในสกอตแลนด์ต่อไป ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแสดงความสนใจอย่างจริงจังและคว้าตัวไปร่วมทีม ตอนตลาดซื้อขายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งนับเป็นกำไรอย่างงามจากค่าตัวเพียง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ ที่เซลติกจ่ายให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้ตัวเลขนี้จะสร้างกำไรแต่ก็ยังมีบางเสียงภายในเซลติกที่รู้สึกว่ามันยังน้อยไปด้วยซ้ำ เมื่อพิจารณาจากศักยภาพที่ฟริมปงมีในการพัฒนาต่อในอนาคต อย่างไรก็ตามเซลติกเองก็จะได้ส่วนแบ่งสูงสุดถึง หก ล้านปอนด์จากการที่ฟริมปงมาอยู่ลิเวอร์พูล เนื่องจากพวกเขาใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งกำไรไว้ในสัญญาตอนขายให้แก่เลเวอร์เซน เลเวอร์คูเซ่นวางแผนอนาคตให้ฟริมปงอย่างชัดเจน พวกเขาบอกว่าผลงานบนเวทีบุนเดสลีกาจะเป็นบันไดที่จะให้ฟริมปงสามารถเป็นผู้เล่นทีมชาติได้ ห้างขายยามุ่งมั่นสร้างทีมที่มีนักเตะอายุน้อยๆ และกระหายความสำเร็จเพื่อให้สโมสรได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง แม้ว่าครึ่งฤดูกาลแรกฟริมปงได้ลงเล่นในลีกเพียง สิบ นัด แต่เลเวอร์เซนก็จบอันดับ สาม คว้าตั๋วกลับสู่เวทียุโรปได้สำเร็จ สอง ปีต่อมาภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลอนโซผู้ที่ฟริมปงกล่าวว่าเขาทราบดีว่าจะใช้ความสามารถของผมแบบไหน จากนั้นฟริมปงก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมชุดคว้าแชมป์ลีกและเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในยุโรปด้วยผลงาน สิบสี่ ประตูและ สิบสอง แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบเจ็ด นัดทุกรายการ จากการที่เคยเป็นเพียงดาวรุ่งหน้าใหม่ฟริมปงได้กลายเป็นตัวหลักทั้งในและนอกสนามเขามักเปิดบ้านต้อนรับเพื่อนร่วมทีมและจัดกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆด้วยตัวเองมันคือผลตอบแทนจากความพยายามและการเสียสละที่เขาลงทุนมาตลอดหลายปีการพาเลเวอร์เซนยุติการครองบัลลังก์ สิบเอ็ด ปีของไบเยิร์นมิวนิกและทำภารกิจได้สำเร็จด้วยการยิงประตูสำคัญในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหลายครั้งทำให้ความสำเร็จครั้งนี้ยิ่งทวีความหมายฟริมปงย้ำอยู่เสมออย่างชัดเจนว่าเขาคือแบ็คขวาที่เล่นได้ทั้งรับและรุกเขาทำงานร่วมกับโค้ชส่วนตัวนอกสนามเพื่อรับคำแนะนำเฉพาะด้านในเรื่องของตำแหน่งการยืนเกมรับและการวิเคราะห์แท็กติกอย่างละเอียดนอกจากนี้ฟริมปงยังได้รับการดูแลจากโค้ชเกมรุกเพื่อรีดศักยภาพสูงสุดของตนเองและเร็วๆนี้เขาจะได้ร่วมงานกับเฮดโค้ชอาร์เนอร์นอกสนามเขายังจะนำความมีชีวิตชีวามาสู่ทีมด้วยความหลงใหลในดนตรีแฟชั่นแอนิเมะและงานการกุศลซึ่งน่าจะถูกใจทั้งแฟนบอลลิเวอร์พูลและพันธมิตรเชิงพาณิชย์สโมสรแม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายในการเข้ามาแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแต่ผู้คนที่รู้จักฟริมปงเชื่อว่าแอนฟิลด์คือสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเขาหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ